แต่เล็โตนจ้ะพี่น้องค่ะ Hi Mary <laughs> กาแฟก็ไม่มีกินกินอะไร กิน mango อะ
Mango, ja.
Mango
Mango.
กำลังว่าสิไปไอพี่เสียนส้นเขาเออ
Hey, komm schon.
ฮะ
Letz, letzte Regen.
มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสนางนาเอิ้งงอยู่พี่น้อง
The last Regen.
<laughs> ฝน ตกนะคะเนาะ
Letzte Regen.
วันนี้ฝนตกเมื่อวานน่ะสภาพอยู่ไสเนาะค่ะพี่น้องค่ะสภาพอยู่นี่หรือว่าสภาพทางบ้านเฮาค่ะ
Last Regen.
ฝนก็คงจะเหมือนกันละค่ะอยู่นี่ก็ฝนตกค่ะ ฝนตกออกไปทะเลก็ไม่น่าเล่นละค่ะก็อยู่นี่ละบัดนี้ก็พ่อใหญ่ <laughs> บ่มีหนังสืออ่านพ่อใหญ่เลยจ่มให้วิไลว่านั่นแหละฉันสิหอบหนังสือมาก็จ่มให้ฉันว่าซั่นว่า
Thailand bei Regen. Thailand.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สงสัยเป็นอ่าเข้าเจ้าไปหาดักปูเนาะค่ะ เพราะว่ามีกระชังเหมือนกระชังแบบเหมือนกระชังดักปูเนาะพี่น้องค่ะ นั่นเขาเอิ้นสะพานหยังบุค่ะ ตอนเวลามาจากอ่าท่าเรือมาจากกระบี่วิไลกับพ่อใหญ่สะพานมาทางนี้ค่ะ เป็นสะพานตรงนี้นะคะ พี่น้องค่ะ Nein, drei.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอง
Schau,
ไปสุผู้สุขคนนะคะ
eins, zwei, drei.
Welcome to กระบี่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่กับ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันนะคะพี่น้องคะหลังจากฝนตกแล้วเรียบร้อยหลังจากฝนเหือดฝนหายไปสองเท่าเราสองคนก็เอามอไซค์ออกมาขับตะลอนตะลอนออกมาเที่ยว หรือว่าออกมาชมสถานที่ออกมาตะลอนรอบเกาะนะคะ มันเป็นกิจกิจกรรมหรือว่าเป็นกิจวัตรในการเที่ยวในเกาะนะคะพี่น้องคะคือแบบว่าหลังจากนั้นแล้วกับมันกะฝนหยุดตกแล้วมันกลับเป็นบ่ายเนาะค่ะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของอีกวันหนึ่งที่ซีซั่นบังกะโลนะคะพี่น้องคะวันนี้วิไลขอโชว์บังกะโลที่อบอุ่น โชว์บังกะโลที่เจ้าของที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ สภาพบรรยากาศหรือว่าสภาพสถานที่นะคะพี่น้องคะเป็นอะไรที่ร่มรื่นและร่มเย็นเนาะอยู่กับธรรมชาติสีเขียวขจีของสวนปาล์มนะคะ เดินออกมาถ่ายรอบบังกะโลค่ะมีน้องแมวค่ะน้องแมวน่ารักน่ารักเข้ามาร่วมเฟรมด้วยนะคะพี่น้องคะบานนี้วิไลกสิขอโชว์นะคะ ที่นี่คือซีซั่นบังกะโลนะคะเป็นบังกะโลในสวนปาล์มพี่น้องคะวันนี้ ขอบอกเด้อค่ะ ขอออกตัวนิดนิดน้อยๆขอโทษขออภัยไตตนบอกตุ่มจักหน่อยเด้อว่าในความที่เราประทับใจ ในความที่เราพึงพอใจ ในความที่เรา happy และมีความสุขกับสถานที่เนาะค่ะบ่เฉพาะแต่ว่าวิไลค่ะพี่น้องค่ะการที่เรามาครั้งนี้ การที่เรามาพักที่นี่สองสามครั้งที่เรามาเราได้ความประทับใจเราได้ความเป็นกันเองนะคะพี่น้องคะไม่ว่าเฉพาะแค่วิไลเนาะค่ะพอไงก็เป็นหนึ่งอีกคนที่ว่าทำไมเราถึงย้อนกลับมาพักที่นี่อีกทำไมเราถึงเลือกที่นี่ เพราะว่าราคาพี่น้องคะบรรยากาศเนาะค่ะนี่จะเป็นส่วนที่ของวิไลพักเนาะค่ะจะเป็นด้านที่วิไลเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะไม่ว่าทุกห้องไม่ว่าทุกห้องที่น้องเขามีนะคะไม่ว่าทุกห้องที่น้องเขามีไม่ว่าทุกห้องที่เป็นที่ห้องพักในโซนตรงนี้ ทุกห้องจะเหมือนกันคล้ายๆกันค่ะ ข้างในห้องไม่ใช่แคบนะคะ ห้องกว้างค่ะ ห้องน้องห้องน้ำสะอาดหูสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ โซนอาบน้ำก็แค่โซนอาบน้ำโซนความสุขนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> สำหรับวิไลเอิญวิไลเอิญนั่งทำความสุขนะคะเนาะห้องน้ำก็เป็นโซนค่ะไม่เปียกไม่เลอะเวลาเราอาบน้ำชำระร่างกายเนาะค่ะออกจากมุมห้องน้ำตู้เย็นก็แบบเหมือนกับตู้เย็นในบ้านนะคะพี่น้องเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราพักที่นี่ คนที่อยู่บนเกาะเราสามารถซื้อของซื้ออะไรเข้ามาแช่ในตู้ได้มากมาย เพราะว่าตู้เย็นโอเคค่ะไม่ว่าแค่เฉพาะการพักเป็นคืนหรือเป็นรายวันเนาะค่ะพักเป็นรายเดือนก็ได้เนาะค่ะนั่นแหละสภาพนะคะรอบรอบของสถานที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองจากมุมด้านนอกที่จะเดินเข้าไปข้างในด้านตรงนี้ก็จะมีสี่ห้องด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นโซนด้านในแล้วก็ถนนที่ออกไปพี่น้องค่ะเบิ้งเนี่ยค่ะรกไหมคะไม่รกค่ะสะอาดหูสะอาดตามองทะลุปุโป่งค่ะ มองจากถนนมาทะลุยันบังกะโลมองเห็นแล้วก็ถนนไม่แคบถนน อ่าโอเคค่ะพี่น้องคะถ้ามองแบบนี้เห็นอ่าเห็นแฉะแฉะเปียกเปียกนี่ไม่รื่นไม่อะไรนะคะ เพราะว่าข้างล่างเป็นหินเป็นอะไรสบายค่ะ ขวามือตอนที่เราจะขับรถออกมานะคะ นี่เป็นโซนของบ้านไม้นะคะพี่น้องคะหรือเราเรียกไม้ไผ่เนาะค่ะ bamboo เนาะค่ะเนาะอ่าเขาเอิ้นโซน bamboo ก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่หรือว่าเป็นบ้านไม้เฉพาะคนที่ชอบแบบสันโดษเนาะค่ะพี่น้องคะชอบแบบสันโดษอยู่กับธรรมชาติอ่าชอบแบบพัดลมไม่มีแอร์หรือว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกอ่า โซเชียลหรือว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับอะไรคือเอาง่ายๆ มุมสันโดษค่ะพี่น้องคะจะมีอยู่สองจะมีอยู่สองหลังแต่ได้ยินข่าวเนาะค่ะเนาะวิไลก็ได้ยินข่าวกับน้องว่าได้ยินข่าวว่าน้องเขาจะทำเพิ่มเพราะว่าโซนนี้มีคนชอบมากบางครั้งนี่มีคน book เข้ามาอยากได้ แต่ว่ามันก็ไม่พอเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขยับขยายเนาะเพราะน้องเขาอายุยังน้อยแต่เขามีความขยันขันแข็งมีความที่แบบว่าเป็นธุรกิจจริงๆค่ะพี่น้องคะน่ารักมากค่ะเป็นโซนนี้เป็นโซนพัดลมเป็นอ่า bamboo เนาะค่ะเป็นบ้าน bamboo บ้านไม้ไผ่หรือว่าบ้านไม้สำหรับคนที่ชอบแบบคนที่ชอบแบบสันโดษหรือว่าสงบร่มรื่นเนาะค่ะเนาะทางฝั่งซ้ายมือจากข้างในออกมาก็จะเป็นโซนหรือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งก็มีทั้งแอร์ทั้งพัดลมให้เลือกนะคะมีความสุขกับการได้โชว์มีความสุขกับการได้รีวิวกับบังกะโลที่พักเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเราก็ขับมอเตอร์ไซค์เรื่อยๆออกมาชมบรรยากาศหรือว่าชมสถานที่ต่างๆของเกาะลันตาเนาะค่ะพี่น้องคะ การเที่ยวเกาะนี่อาจจะสำหรับคนที่ขี่มอไซค์เป็นนะคะพี่น้องคะสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นก็อาจจะดีนะคะสำหรับคนที่ขับมอไซค์หรือว่าขี่มอไซค์เป็นก็อาจจะเที่ยวรอบเกาะได้ความสนุกสนานหรือได้ความท้าทายและก็เห็นธรรมชาติเห็นแต่ละหาดละหาดสวยแตกต่างกันไปทุกมุมทุกหาดที่เกาะลันตาสวยทุกที่ค่ะพี่น้องคะ วิไลกับพ่อใหญ่ก็มาถึงตรงจุดที่ว่าเขาเอิ้นว่า Bamboo Beach Bamboo Beach หรือว่าหาดไม้ไผ่เนาะค่ะ จะเป็นเส้นทางที่ก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติเกาะหมู่เกาะลันตาเนาะค่ะพี่น้องคะเส้นทางของ Bamboo Beach จะเป็นเส้นทางรอบเกาะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะขี่มอไซค์ลงไปหรือว่าจะเดินลงไปก็ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันอยู่ไกลจากถนนออกไปนิดนึง แต่ถามว่าไกลแล้วเดินมากไหมไม่มากค่ะพี่น้องคะแต่สำหรับคนที่มีมอเตอร์ไซค์หรือว่าเช่ามอเตอร์ไซค์ขับรอบเกาะก็จะลงไปตรงที่จุดที่หาดได้เนาะค่ะพี่น้องคะช่วงนี้อาจจะมองแบบว่ามันห่างหายหรือว่ามันบ่มีคนเพราะว่ามันเป็นช่วงไม่มีเขาเอิ้นภาษาการท่องเที่ยวเขาเอิ้นช่วง low season เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้มันบ่แม่นช่วงอ่าท่องเที่ยวหรือว่าเป็นมันเป็นช่วงหน้าฝนสำหรับบ้านเฮาเนาะวิไลกับพ่อใหญ่ก็อยู่หาดนี่ไปสักพักหนึ่งเพราะว่า ถัดจากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา แต่ว่าเราเคยไปมาแล้วนะคะพี่น้องคะเราไม่ไปเราตั้งใจมาที่หาดตรงนี้เนาะค่ะเสร็จจากพ่อใหญ่อาบน้ำเลนน้ำเรียบร้อย เราก็เดินทางกลับ
มาพี่น้องคะมากินข้าวแลงค่ะ ข้าวแลงอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เกาะลันตานะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารบ้านกำนันนะคะพี่น้องคะเป็นรีสอร์ทเบิ้งนะคะเบิ้งฝรั่งฝรั่งมีอีหยังฝรั่งอีหยังนะว่าเทเลอร์ฝรั่ง พูดนะพี่น้องคะ ขาดบ่ได้เด้พริกเนี่ยมาต้องมีพริกเนาะคะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเห็นอีหยังเพิ่นก็อยากพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นเห็นอีหยังเพิ่นก็อยากเพิ่นสั่งปกติเพิ่นบ่เคยสั่งอาหารหลายอย่างหลายจานแต่เพิ่นเบิ่งแล้วโอ๊ยฉันอยากอันนั้นฉันอยากอันนี้ว่าซั่นว่าสุดท้ายเลยค่ะ ออเดอร์ตามใจฝรั่งค่ะ ปกติสิสั่งกินคนละจานของไผของมันแล้วก็บาดนี้ก็พ่อบาดมื้อนี้เราจัดไปเลยค่ะ นี่ก็คือน้ำพริกกุ้งสดเนาะค่ะเนาะนี่น้ำพริกกุ้งสด อันนี้ อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อันนี้ฉู่ฉี่ไก่นะคะ พี่น้องคะอันนี้ไก่ผัดขิง ไก่ผัดขิงอิงหว่ายา มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ Guten Appetit, mein Schatz.